เฮ็ดเป็นแล้วเนาะมึงถ่ายกล้องเขาได้ยัง เปิดไปกล้องได้จังไหนน่ะน่ะ
ไหนไหนให้ยายดูดิโอ้โหทำไมถึงถ่ายสวยจังไหน
ถ่ายหน่อยถ่าย
ถ่ายหน่อย
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย ถ่ายโทรทัศน์ตกก็จะถ่ายหน่อย กลับกลัง
กลับแล้วนี่อ้าวอ้าวอ้าวถ่ายไปจะถ่ายด้วยลูก
เต็มแล้วเนาะมันนี่เนาะ โอ้ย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 เอามาถ่ายยายเพีย หันหน้ามาเพีย
เป็นแต่วันนี้
ฮึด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  ซ้ายตูดพร้อมซ้ายตูดพร้อมเล่นแอลพร้อมท้ายกล้องก็เล่นแอลพร้อม
เอาถ่ายยายถ่ายยาย
เอาเต้นก่อนเต้นหน่อยเต้นหน่อย
ไป
แม่มึงนี่โอ้ยแม่มะลีเต็ม พอแล้วพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะเจ๊พลอย
มามาให้
พอแล้วค่ะ
โอ้ยถ่ายสวยจังเลยเอาเอาออกกันเป็นมันนี้
เต้
เอาออกไปแล้ว
เป็นเมดสุแนว
เป็นมากตัวอย่างเลย อุ้ยขาดในเขาเรียนเก่งมากเลย
ดิ้ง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 ขอดาวให้ยายก่อนยายจะให้เล่น ว้า เป็นภาษาอังกฤษไปแล้วยายโทรศัพท์ไป เอามาแม่
มันมาให้ยายดูหน่อยสิ
ดีคอยดีคอย
เออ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 
ดูดูดู
โอ้โห
เออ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 ผู้ใดโทรมาเออโหลโหล
ใครโทรมา
ไผโทรมาลูก เอารับสายให้ยายเนี่ย โอเคค่ะล่ะเอารับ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 มาดิ
ใครโทรมา
รับรับรับโทรศัพท์หน่อย อ่ะรับรับ รับก่อนรับก่อน
ใครใครใครโทรมา ใครโทรมาหายาย
โนโนโนยายบี โอ้ยายบียายบียายเก็บมาหน่อย เล่น
ไปไปกงอีกเลย
โอ้ไปกล้องอีกแล้วคือเฮ็ดเป็น
คือเฮ็ดเป็นมันเด็กกาเฮ็ดเป็นมันไหนไหนไหนให้ยายดูหน่อยสิอุ้ยทำยังไงทำยังไงอุ้ยสอนยายแบบนี้เอาโอ้ยกดตรงนี้เหรอลูกโอ้
มีนี่
เมก็บอกให้กดตรงนี้ บอกยายกดตรงนี้
นั่นเห็นไหมโหลดเลย มาเอามาให้ยายค่ะ เดี๋ยวนี้
เนี่ย
ถ่ายแล้วสวยไหมเอามาให้ยายดูก่อนว่าสวยไหม
สวยสวย
สวยเหรอ
มีคนโทรเข้ารับหน่อย รับโทรศัพท์หน่อยค่ะ
ไม่โทรศัพท์
แม่โทรมานะแม่โทรมา
แม่โทรมาก่อน
แม่โทรมาก่อน ให้ให้แม่
ไอ้คนจนหัวก็ได้
เที่มาก่อน
เออให้แม่โทรมา
ให้แม่
ไหม
ก่อนเออโอเคโอเคค่ะ
โอเคค่ะ
เออให้ให้แม่โทรมาก่อน
กดให้ ให้แม่โทรมาก่อนโอเคไหมมาเอารับมารับรับรับ
ฮัลโหล มาเลยกูจะจะโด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  แม่ไหมแม่มาแล้วแม่
แม่มาแล้วเหรอ
ไหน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 แม่
แม่กับใครอ่ะ เอ้า
เอาแม่หายไปไหนแล้วเหรอ
ปวดเดี๋ยวมีขันฟิต
ไหนไหนให้ไหนไหนให้ยายดูสิแม่โทรมาไหนไหน
หนูก็จะ
อ๋อเหรอ
เออเออเออ
โอเค
เออโอเคไหม
อ๋อเหรอโอเคโอเคค่ะ
โอเคไหมโอเค
โอเคไหม
โอเคค่ะให้
โอเค จ้างเอาจ้าง โอเคไหมวะเนี่ยว่า
ว่าจะไปไปเรียนหนังสือ
อะไรเรียนหนังสือโอเคไหมวะเนี่ย
A B C D E F G H I J K
อันนี้ เสื้อกางเกง
L M N O P Q R S T U V W X Y Z
อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย
อ่านจบแล้วค่ะ
A N N
โอ้ N N เหรอ
เรียนกับ
A B C D อะไรคะ หนูก็อย่าเหยียบสิ หนูอย่าเหยียบหนังสือไม่ได้ค่ะ หนูห้ามเหยียบนะ The water my number my อย่างนี้ color อ่า my
แฮปปี้
<laughs> อ่านอ่านว่าอย่างนี้ <laughs> ไม่ยังไม่ใช่ อัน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 แต่
ใส่
ไม่เนี่ยซาสเพิร์ที่เป็นอย่างเอาอ่านวางไหนเนี่ย
ไม้สักเผือกเหรอ
star คือดาว อะไรไม่รู้กลมๆ
ดาวคือคือเดือตาดิ
กลมกลม
เดือส
เออกลม
ไหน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 อย่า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 นี่
ไม่เอาไม่เอาไม่เหยียบค่ะไม่เหยียบค่ะ ห้ามเหยียบ
นายพลอย
นี่ไงไม่ไม่
ห้ามเหยียบหนังสือ ห้ามเหยียบหนังสือ
นานานา
ห้ามเหยียบหนังสือห้าม
ไหนไหนยายดูหน่อย
no
ไดโนเสาร์เนี่ย
อ่าอย่าจับอย่าจับอย่าจับอ่าอ่า
ไดโนเสาร์ โอ้ โอ้ให้บ้าน
อ่าให้เขียน โอโอโอเค
ไอเขียน
โอเคจ้ะ
เคเคเคโอเค
จ้ะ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 อาจารย์จ้ะอาจารย์
โอเคเขียน
number number one number two number three number four number five number six number seven eight nine ten
นี่กางเกง อ๋ออันนี้เออเออเออ
โอ้ยคุณครู